สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ดาบนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดปีเถาะนะคะ ก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างว้าวุ่นกุ้มใจนะ มีปัญหาให้ไม่สบายใจนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ มีปัญหาเรื่องคู่ครองคนรัก หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ ให้มากที่สุดอย่าใจร้อนนะ ก็ต้องดูแลหรือใส่ใจตัวเองให้มากด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหากับผู้ใหญ่หรือผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็มองว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะ เข้ามา ซึ่งคนที่เกิดปีเถาะก็พยายามนะ ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแหละ หรือพยายามที่จะใช้พละกำลังนะ ที่จะเคลื่อนไหวนะ ทุกเรื่องให้ดีเกิดขึ้น แต่บางทีอ่ะ ในเรื่องของปัญหาเรื่องเดิมๆ ปัญหาเรื่องเก่าๆ หรือปัญหาที่มันเคยค้างคามาก่อนหน้านี้ มันไม่เคยได้คำตอบเลย มันก็เลยทำให้คนที่เกิดปีเถาะรู้สึกว่านะคะ จะเริ่มต้นนะคะ ก็ยังเริ่มต้นไม่เต็มที่อ่ะ เพราะมันยังมีปัญหาคาใจอยู่ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาเรื่องเก่า ไม่ควรไปยึดติด ถ้าแก้ไขได้หรือกลับไปนะคะ หาคำตอบได้ก็กลับไปหาคำตอบ หรือกลับไปทำความเข้าใจ แต่ถ้าหาคำตอบไม่ได้นะ ก็เดินหน้าต่อไปนะ จะทำให้คนที่เกิดปีเถาะส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่ทุกคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะ ตำแหน่งนี้ดีมากๆ หน้าที่จะเข้ามาให้โอกาส หรือเข้ามาให้กำลังใจนะ หรือนำสิ่งดีๆมาให้ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน อาจจะมีเรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ หรือการเคลื่อนไหวนะ เรื่องงานเรื่องการลงทุนในตำแหน่งนี้ด้วย ซึ่งถือว่าส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเดือนนี้ดีมากๆ อาจจะมีข่าวดีมีข่าวมงคลนะ หรือว่าคนในบ้านนะคะ ก็อาจจะมีความสำเร็จด้านการเรียน หรือมีความสำเร็จด้านการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าตัวบ้านนะคะ ก็ดึงดูดในเรื่องของความรัก แล้วก็ความสำเร็จตัวร้าน ก็ดึงดูดในเรื่องของการค้าการขายนะคะ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ต้องระวังจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน มีปัญหากระทบกระทั่งกันได้ง่ายรวมถึงเรื่องของสัญญาเรื่องของเอกสารต่างๆ ให้รอบคอบนะคะ ในตำแหน่งของบริวารนะคะ อาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการบ้างแหละ โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของช่วงเวลา หรืออาจจะรับบริวารใหม่ๆ เข้ามาฝึกฝนอบรมงานนะคะ อันนี้ก็มองว่าบริวารยังส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ถือว่านะยังปรับกันได้นะคะ แล้วลูกกับหลานก็ยังเป็นคนที่ขยันด้วย คือบางคนไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ลูกหลานอาจจะทำงานกลับค่ำ ทำงานกลับสว่าง หรือว่าเป็นช่วงที่กำลังจะสอบด้วย หรืออาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องของการเรียน การเปิดภาคเรียนต่างๆด้วย หรือว่าในเรื่องของนะคะการทำกิจกรรมต่างๆ อาจจะเข้ามาค่อนข้างมากแหละ ซึ่งทำให้คนที่เกิดปีเถาะเนี่ยนะคะ อาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างนะคะ แต่มันก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเรียนหรือการทำงานนะ เราก็นะเข้าไปพูดคุยหรือให้กำลังใจนะคะและตำแหน่งของเพื่อนนี่ดีมากๆ โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย น่าที่จะเข้ามานะคะ ให้โอกาสหรือเข้ามาให้ธุรกิจการงานเติบโต หรือแก้ไขปัญหาให้นะคะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นคนผิวขาว หรือคนผิวคล้ำนะคะ หรือคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดปีเถาะมีความคิดอยากจะเริ่มต้นในเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้คนที่เกิดปีเถาะเกิดความว้าวุ่นใจอ่ะ จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ บางทีบางเรื่องมันต้องไหลตามน้ำนะ หรือต้องให้เวลาเข้ามาจัดการแก้ไขด้วยตัวเองนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังบอกคนที่เกิดปีเถาะด้วยต้องสู้กับเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องรู้จักแข่งขันนะ ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนนะ ทำให้เกิดโอกาสที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ การทำงานในช่วงในนี้นะคะ ก็มีอิทธิพลของไพ่งานขึ้นสองใบ งานก็ยังมาก แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขบ้าง แต่ก็เป็นเดือนที่มีการขยับขยายธุรกิจนะคะ ซึ่งถือว่ายังไงก็ส่งผลดีกับคนที่เกิดปีเถาะนะ เพียงแต่ว่ามันมีอิทธิพลของไพ่ดาบ ไพ่ดาบก็คือไพ่อุปสรรค แล้วก็ยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือความขัดแย้งด้วย รวมถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ เรื่องของปัญหาต่างๆ ซึ่งต้องระวังโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิม ต้นเดือน สาม นะคะ ถึง สิบ วันแรกต้องควบคุมอารมณ์ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมองว่าไม่น่าจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้าในช่วงต้นเดือนนะตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะจนถึงวันที่สิบห้านะคะ ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นตั้งแต่ช่วงสามวันแรก ปัญหาตรงส่วนนี้จะไปถูกกระตุ้นในช่วงปลายเดือนอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังไงนะคะ ฉันก็อยากให้ระวังในช่วงต้นเดือนละกัน แล้วก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ลดความขัดแย้งลง แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะ จะทำให้เรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ เติบโตแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้การเงินนี่ยังมาจากงานอยู่นะ รวมถึงตำแหน่งนะคะต่างๆนะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนดวงการเงินสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เพื่อนนะ หรือการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังเข้ามาสร้างโอกาสด้านการเงิน แต่เดือนนี้ต้องระวัง เพราะอิทธิพลของไพ่สามดาบนี้นะคะ มักใจอ่อน มักถูกหลอกง่าย โดยเฉพาะเรื่องของการให้คนอื่นหยิบยืมเงินไปนะคะ ก็มีโอกาสนะที่จะไม่ได้คืนนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ สัญญาค้ำประกันต่างๆต้องหลีกเลี่ยง รวมถึงนะคะอาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ ในส่วนนะคะของตัวบ้านหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ได้ แล้วก็ปัญหาสุขภาพอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ตำแหน่งกับญาติพี่น้อง ตำแหน่งคู่ครองคนรัก แล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารน่ะอาจจะเข้ามานะคะ สร้างปัญหาค่าใช้จ่ายหรือการเงินให้นะ ก็ให้ไปควบคุมตรงส่วนนี้นิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่าคนโสดมีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนใหม่ๆนะ หรือคนที่เลิกรากันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะกลับเข้ามาด้วย อาจจะเป็นรักต่างวัย นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย รวมถึงคนเก่าๆ ก็อาจจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนใหม่ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรัก แล้วตรวจสอบว่าเขาเป็นคนที่โสด เป็นคนที่ดีพร้อมนะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาได้ แต่เผอิญว่าถ้ามีคนเก่ากลับมาด้วย ควรจะเลือกคนใหม่หรือคนเก่าดี อันนี้ต้องถามใจตัวเอง บางทีนะคะ คนเก่าๆ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความรักนะคะ เท่าที่ควร ฉะนั้นถ้าเรามองสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องของความหึงหวง เรื่องของความระแวงสงสัยนะ อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะคะ แต่มองว่ายังเป็นความรักที่ดี ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กันอยู่ ถ้าถามว่านะคะ ยังรักกันอยู่หรือเปล่า ก็ยังรักกันนะ เพราะยังเห็นไพ่ความรักมีโอกาสจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม ก็คือมีแน่นอน แต่ต้องนะคะ ลงไปนะคะ ปรับความเข้าใจกัน หรือต้องรีบกลับไปคืนดีกันนะ จะไม่เรื่องของความสัมพันธ์กลับมารักกันมากขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้ปัญหาหรือความไม่เข้าใจนะคะ ค้างคาใจไปอย่างนี้นะคะ ความรักก็จะไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้น เหมือนกับลักษณะของคนติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกไง มันก็เหมือนกับ พอมีปัญหาเรื้อรังสะสมสะสมนะคะ หรือว่าจะทำดีแค่ไหนหวานชื่นแค่ไหนไอ้ปัญหาเรื่องเก่าที่เคยทำร้ายจิตใจกันอะมันยังไม่ได้คำตอบไงมันก็เหมือนกับว่าทำดีแค่ไหนไม่ได้ทำให้ความรู้สึก มันดีขึ้นอะมันมีแต่คำว่าแย่ลงกับแย่ลงนะฉันต้องรีบนะคะกลับไปใส่ใจกันนะคะแล้วก็ พยายามเติมความหวานให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ด้วยแล้วก็ให้ระวังปัญหา อาจจะมีคนเข้ามาเสี้ยมอาจจะมีคนเข้ามาเป่าหูนะคะแล้วก็อาจจะต้องระวังอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ยุแยงค่ะทำให้ครอบครัวแตกคอกันอันนี้เราก็ต้องแบบปรับกันให้เยอะสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังหัวใจความดัน เรื่องของการผ่าตัดนะคะหรืออาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุนี่ต้องระวังค่ะคุณสุภาพสตรีในมดลูกช่วงล่างไขมันในเลือดสูงนะคะแล้วก็นะคะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันด้วยนะ คุณสุภาพบุรุษก็เหมือนกันนะในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะต่างๆก็ต้องรอบคอบหัวใจเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องรู้จักปรับในเรื่องของการกินด้วย คนที่ตั้งครรภ์อยู่นะต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเพราะมีโอกาสจะแท้งบุตรง่ายนะอันนี้ต้องดูแลให้ตัวเองมากๆหน่อยแล้วก็นะคะตำแหน่งที่ต้องระวังก็คือช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีอันนี้มีเรื่องของการอักเสบภายในหรือการติดเชื้อเกิดขึ้นรวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะบางคนก็มีปัญหาโรคเก่าๆนะกลับมากวนใจด้วยโรคเครียดโรคไมเกรนฉันต้องดูแลสุขภาพนะคะ ต้องหาเวลาไปทำบุญ ถือว่าดวงชะตานี้ตกเคราะห์ ในเรื่องของการทำบุญก็คือการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ หรือคนไหนที่สามารถบริจาคเลือดได้ก็ให้บริจาค รวมถึงนะคะ คนที่เคยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำแท้งนะคะ ขอให้ไปทำบุญและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะ แล้วก็ให้ทำสังฆทานสักชุดหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย รวมถึงนะคะ ในเรื่องของนะคะ การถวายน้ำดื่มนะ หรือการเติมน้ำมันตะเกียงนะ หรือการให้แสงสว่างเป็นสิ่งที่จำเป็น คนไหนที่เคยติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ให้กลับไปแก้นะคะ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีเถาะที่ต้องไปใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้อง คู่ครองคนรักนะคะ รวมถึงลูกหลานหรือบริวารนะ ก็จะมีปัญหาสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีเถาะวันอาทิตย์ ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุนะ รวมถึงนะคนที่เป็นงานข้าราชการทหารตำรวจนะ หรืออยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวน แล้วคนที่ทำอาชีพนะคะ ที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะ คนที่เป็นช่างเป็นวิศวะ มองว่าถูกโฉลกนะ เป็นธุรกิจการงานหรือหน้าที่นะที่เกี่ยวข้อง แต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์อย่าใจร้อน ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่จะมีปัญหาเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันนะหรือการทะเลาะวิวาทกันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนนี้อาจจะถูกตำหนิหรือถูกสั่งยกย้ายนะคะ หรือว่ามีเรื่องของผลกระทบกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นวันที่ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าทุกคนนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วย เดือนนี้นะคะอาจจะต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ ไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ จะเป็นเรื่องของนะคะ การบริจาคทรัพย์ไปนะ เพื่อที่จะทำให้ปัญหาไม่มากนะคะ แต่ก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตก็คืออย่าไปค้ำประกันให้ใคร ไม่ควรเคลื่อนไหวการเงินเยอะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะ แต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการทำประกันสุขภาพนะคะ ประกันอุบัติเหตุ อันนี้มองว่ายังถูกโฉลก หรือว่าช่วยทอนปัญหาไปครึ่งหนึ่ง แต่ก็ต้องควบคุมนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน มีการทะเลาะวิวาทกัน อันนี้ให้ไปปรับทำความเข้าใจกันให้มากๆ บางคู่นี่แยกกันอยู่หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยนะ ฉัน ต้องแบบใจเย็นน่ะ แล้วอย่าใช้กำลังนะคะ ต้องทำความเข้าใจหรือให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี้เด่นเรื่องงาน การขยับขยายธุรกิจต่างๆ หรือการเคลื่อนไหวนะ เรื่องของการลงทุนนะคะ หรือการติดต่องานต่างๆ นี่ค่อนข้างส่งผลดีนะคะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แล้วก็มีเรื่องของการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้น คนไหนที่กำลังจะเดินทางไปติดต่อธุรกิจการงานก็จะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของรายได้นี่การเงินมาจากงานนะ การเงินมีสภาพคล่องค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักจากการทำงานนะคะ พบรักจากการเดินทางนะ ถือว่ามีโอกาสที่จะพบคนที่ขยันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าส่งผลดีมากๆ การทำงานจะก้าวหน้าและก็ราบรื่น ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่น แล้วคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้ามีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะ อันนี้มองว่าอิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วน่าที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานเข้ามาบ้าง เรื่องของการแข่งขันหรือธุรกิจนะคะ อาจจะต้องลงไปจัดการนะคะ แต่เป็นปัญหาระยะสั้น ปัญหาในเรื่องของการทำงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ก็ต้องใจเย็นกับเรื่องของการเงินนิดนึง แล้วก็ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่มองว่าปัญหาด้านการเงินจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดนี่นะคะ มองว่าเดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก หรือคนที่คบหากันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะพยายามนะที่จะคบหากันพูดคุยกันนะ ทำให้เรื่องของความรักเกิดความลงตัว แต่ก็เป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นนะ ฉันยังต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้กันอีกเยอะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันนะคะ ต้องกลับไปปรับความเข้าใจกัน รวมถึงต้องพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วย จะทำให้เรื่องของความรักดีมากยิ่งขึ้นคนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพฤหัสบดี นี่ถือว่าส่งผลดีโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ ถือว่าโดดเด่นกับเรื่องของการทำงานเติบโตก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงนะคะ ส่วนคุณสุภาพบุรุษนี่ก็คือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือการติดต่อธุรกิจการงานให้เข้าหาคุณผู้หญิงนะคะ จะทำให้ไปได้เร็ว ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่เป็นความรักที่ยังต้องพัฒนากันอีกอ่ะ เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักถือว่าต้องปรับกันนะ อาจจะเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันด้านการเงินอะ แต่เรื่องของความหวานชื่นกับเรื่องของความรักนี่มันลดน้อยลงไป อันนี้ให้ไปปรับกันนิดนึงนะคะคนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีนะ อาจจะมีข่าวดีมีความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาสัญญาข้อตกลงต่างๆ จะราบรื่น รวมถึงคนที่ไปสมัครงานนะคะ ก็จะได้งานหรือได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือคนที่กำลังสอบบรรจุหรือรอการโปรโมทนะคะ ก็จะมีข่าวดี แล้วก็คนที่ทำงานประจำอาจจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้เป็นอิทธิพลของไพ่คนโสดนะ ฉะนั้นถือว่านะคะในเรื่องของความรักถึงจะมีคนเข้ามาคุยกัน แต่มันจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่สดใส แต่ต้องหาเวลา กินข้าวด้วยกันบ้าง หรือหาเวลาไปเที่ยววันหยุดบ้าง จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน และความรักจะหวานชื่นมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะไม่เด่นกับเรื่องของการทำงาน เพราะว่ายังมีปัญหาเก่าๆให้กลับมานะคะ แก้ไขอยู่นะคะ เป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ จะค่อนข้างคิดมากคิดหนัก แล้วก็กังวลใจหรือเกิดความกลัวได้ง่ายก็พยายามอย่าไปยึดติดกับเรื่องเก่านะคะ แล้วก็ใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย คือบางคนนี่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะ แต่มันยังเปลี่ยนไม่ได้ มันกังวลใจอะกลัวนะคะ ว่าไปแล้วมันจะไม่ดีกว่าที่เก่านะ หรือบางคนนี่ก็คือไปเริ่มต้นที่ใหม่ละ แต่ก็มีความกังวลใจอยากกลับไปทำงานที่เดิม หรืออาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนยกย้ายเกิดขึ้นก็กลัวว่าเขาจะย้ายกลับไปที่เก่า คือมันวนลูปอยู่ตรงเนี้ย มันวนอยู่เนี้ยนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรนะ ฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมาก ปล่อยให้เรื่องของนะคะ การทำงานต่างๆเนี่ยนะคะ ให้เป็นไปตามผลงาน คนที่เกิดวันเสาร์อ่ะ ขอให้กระตุ้นกับเรื่องของการทำงาน แต่ถ้าคนที่จะทำการค้าการขาย ถ้าถามว่าจะจับธุรกิจเดิมมาทำเนี่ยนะคะ ถือว่าเกิดโอกาสไหม อาจจะยังไม่ได้เกิดโอกาสที่ดีในช่วงนี้ ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนครั้งนี้ให้ดีนะคะ คือธุรกิจเก่าเนี่ยเอามาได้ แต่การต่อยอดธุรกิจเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงจากธุรกิจเดิมออกไปบ้างนะคะ ไม่งั้นจะตั้งอาศัยแต่คนกลุ่มเดิมๆเนี่ยนะ มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ธุรกิจก้าวหน้านะคะ หรือการลงทุนเนี่ยต่อยอดไปได้ไกลนะ ฉะนั้นธุรกิจเดิมก็จริง แต่เราต้องทำให้มันแหวกแนว ทำให้มันเกิดความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนเก่าอะนะคะ จะได้ เจาะในกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ มันก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้น คือคนที่เกิดวันเสาร์นี้สิ่งเก่าสิ่งเดิมนะ หรือปัญหาอดีตมันจะกลับมา และการยึดติดกับเรื่องเดิมๆนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ไง บางทีต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วย ชีวิตจะได้มีความสุขนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็มีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ คือบางคนที่มีหนี้เก่าอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการกลับมาทวงถามนะ ในเรื่องของหนี้สินเก่าๆบ้างนะคะ หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็รั่วไหลออกไปมากนะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่าเคยถูกยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่มีโอกาสพบรักต่างวัยนะ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามา แต่ความรักยังไม่ตอบโจทย์แน่นอน เพราะมันยังมีปัญหาเกิดขึ้น คือบางคนคนเก่ากลับมาก็ทุกข์ใจ เพราะอะไร เพราะว่ากลัวปัญหานะคะ ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เรื่องของความรักเนี่ยนะคะ กลัวว่าอนาคตมันจะไปกันไม่ยืดยาวนะ บางคนนี่มีแฟนใหม่ละ แต่แฟนเก่ายังกลับมารังควาน มันจะเป็นอย่างนี้แหละนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปเครียดนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับเรื่องอดีตนะ เราทำให้เป็นเรื่องของความสดชื่นไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบรักดีๆแน่นอน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันให้รีบกลับไปปรับความเข้าใจกัน ถ้าไม่ปรับความเข้าใจกันหรือนะคะ ไม่กลับไปขอคืนดีกันมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื้อรัง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็ปัญหาเรื่องเก่าปัญหาเรื่องเดิมนี่แหละ ไม่เคยรักษาคำพูด ไม่เคยรักษาสัญญา นะคะ แล้วก็บอกแล้วก็ยังกลับไปทำนะคะ เหมือนเดิม นะ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยกับเรื่องของความรักนะคะ ฉันถึงเวลาแล้วที่ต้องมาใส่ใจกันนะ เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกัน แล้วเริ่มต้นนะ ในเรื่องของความรักใหม่ๆนะ หรือว่าเริ่มปรับความเข้าใจกันใหม่อีกรอบหนึ่ง มันจะได้มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น บางคู่เวลาทะเลาะกันเนี่ยหยิบเรื่องเก่านะคะ มาพูดต่อว่าส่อเสียดกันตลอดเวลา ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ต้องเลิกค่ะ ต้องทำตัวให้มีความสุขนะคะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการเปิดรับในเรื่องของความสุขใหม่ๆด้วย ชีวิตครอบครัวจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ปัญหาโรคเก่า ปัญหาโรคเดิมๆอาจจะกลับมาเรื้อรัง ปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ รวมถึงนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ อันนี้อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ มองว่านะ อิทธิพลของไพ่ความไม่สบายใจยังเข้ามานะคะ แล้วก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ความเหน็ดเหนื่อยด้วย แต่ก็มีไพ่ดีๆ มันเหมือนกับว่าสิ่ง เล็กๆ หรือปัญหาที่ไม่ได้มากกลับทำให้มีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เราจะต้องเลือกว่าเราจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ แล้วถามว่าเราควรจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า เราต้องเป็นคนใหม่นะคะ คนเก่าหรือคนที่เคยผิดพลาดมาแล้วก็เอาไว้ในอดีตนะคะ แล้วก็อย่าหันกลับไปมองอีกเดินหน้าแล้วอยู่กับปัจจุบันนะ จะมีความสุขมากขึ้น วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้และประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี และก็วันศุกร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันอาทิตย์ วันพุธ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขก็บอกให้ระวังเรื่องของการทำงาน อาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาความขัดแย้งต่างๆนี่ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ อาจจะถูกตำหนิหรือว่าอาจจะถูกเรียกไปพูดคุยแล้วก็เกิดความผิดพลาดกับเรื่องของการทำงานได้ เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนต้องตรวจสอบให้ดีทำให้ถูกต้อง ส่วนเรื่องของการเงินที่ไพ่แสงสุขบอกว่าเป็นเดือนที่ต้องประคับประคองกับเรื่องของการเงินนะ แล้วก็ต้องพยายามวางแผนกับเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีด้วย เดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายอาจจะเป็นปัญหาด้วยนะ ทำให้เกิดปัญหาการเงินรั่วไหลนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ ยังเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคบกัน อาจจะเป็นความรักระยะสั้นๆน่ะ ฉันอาจจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็พยายามคบหากันน่ะไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา อาจจะเป็นช่วงที่ต้องไปปรับความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลาไปเที่ยวกันบ้าง จะทำให้เรื่องของความรักสนุกมากขึ้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบภายในปัญหาด้านเส้นเอ็น อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ และก็มีอาการปวดหลังค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ